สวัสดีครับ ผมมิ้ง Aniwat Thepthong ครับ จากบริษัท ineco ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโซลูชัน เพิ่มเติมของการทำ dashboard ครับ ด้วย Google Data Studio ครับ แบบง่ายๆเลยก็คือ เราสามารถทำ Google Data Studio ครับ เป็น list มาเลย แล้วก็ให้ทาง User ครับทำการเลือกครับว่าต้องการ render ลิงก์ไหนที่เราออกแบบไว้ ตัวนี้ผมเอาตัวอย่างของ Standard ของ Google Data มาใช้นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ที่ 3อยู่ที่การให้สิทธิ์ นี่ครับ เดี๋ยว แนะนำตัวอย่าง เช่นตัวนี้ครับผม ตัวนี้นะที่ผมยกมา ขอคัดลอกอีกทีหนึ่ง ครับ โอเคครับ กดแชร์ครับ ก็คือ ให้สิทธิ์การเข้าถึงครับ ได้ ตัวนี้ ใช้หน้ามาที่ตัวนี้ของเราครับ เสร็จครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็สามารถ นำ dashboard ที่สร้างจาก Google Data Studio มาสามารถมาใช้ ในการวิเคราะห์ได้เลย